ช่องเจ็ดร่อนแถลงการณ์จ่อหมดสัญญาสี่พระนางตัวท็อป วิกหมอชิตช่องเจ็ดร่อนแถลงการณ์ประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า สี่นักแสดงตัวท็อปของช่อง อย่างมินพีชญา พอร์ชศรัณย์ แซมมี่เคาวเวลล์ และพิมพิมประภา จะหมดสัญญาในช่วงสิ้นปีนี้แล้ว โดยเนื้อหาระบุว่า ณ สิ้นปีจะมีนักแสดงสิ้นสุดสัญญา ได้แก่ ศรัณย์ ศิริลักษณ์ พีชญา วัฒนามนตรี แซมมี่เคาวเวลล์ และพิมประภาตั้งประภาพรในการนี้ช่อง เจ็ด เอช ดี ขอขอบคุณนักแสดงที่ได้ทุ่มเทในงานละครเป็นอย่างดีตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ